คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เพราะฉะนั้นควรดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Non Fishing Thailand ครับ เอาวันนี้ครับผมพาพี่ๆนานานะมาตกปลากันที่ คลองบางลาโทอีกแล้วนะครับ จุดนี้ก็คือ จุดที่เขาเรียกกันว่า หมายสามแยกโคกพระนะครับผมก็จะเป็น สามแยกที่สองนะครับที่เราเคยได้ปลายี่สกตัวใหญ่ๆกันนะครับ วันนี้มาถึงก็โอ้โหน้ำลงเยอะมากนะน้ำลงแบบ เยอะมากๆอะลงไปเป็นเมตรเลยครับ จากแต่ก่อนนี้น้ำแบบเยอะมากนะ น้ำแบบว่าขึ้นมาเนี่ยให้พอที่เราแบบ จะลงไปอ่ะแล้วแล้วเอาถังอะตักน้ำได้แต่ว่าวันนี้คือต้องใช้เชือกอ่ะโยนลงไปอ่ะ น้ำลงเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูสภาพหมายรอบๆนะครับว่าเป็นยังไงนะเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับนี่ก็จะเป็น สภาพหมาย นะครับโดยรอบนะครับนี่ อย่างนี้เลย นี่นะครับนี่นี่ แบบนี้เลยนะครับ น้ำลงเยอะมากดู ดูดิโอ้โหน้ำแบบชันสุดๆอ่ะ ความชันแบบว่าลึกมากนะเนี่ยจากที่ผมยืนเนี่ยจนถึงน้ำเนี่ย เกือบสามเมตรนะ <laughs> เห็นแบบเนี้ย สองเมตรกว่านะครับ ลำบากมากเวลาจะลงไปตักน้ำหรือว่าจะเอาปลาลงไปเก็บนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาติดตามรับชมนะครับภาพบรรยากาศในวันนี้นะครับว่า จะเป็นยังไงนะน้ำแห้งๆแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะมีตัวมีแต้มไหมนะครับผม ไปติดตามลุ้นด้วยกันครับ ไป
เหยื่อที่เราใช้กันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นนี่ครับเหยื่อของผมเองนะครับ เป็นเหยื่อตกปลาสี่คูณร้อยนะครับ นี่อันนี้เป็นแบบผสมสำเร็จนะครับ ผสมน้ำและตกได้เลยนะครับ ผมหมายคลองแบบนี้นะครับ ผมก็จะใช้เป็น สูตรสองนะครับนี่ครับคลองแม่น้ำนะครับ ก็จะเหมาะสำหรับสูตรสองนะครับ ก็จะมี กลิ่นที่ค่อนข้างหอมเปรี้ยวนะครับปลาก็จะชอบแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น บ่อเหมานะครับเป็นบ่อเหมาเขื่อนอ่างเก็บน้ำนะครับ ก็จะเหมาะเป็นสูตรหนึ่งนะครับ สูตรหนึ่งก็จะออก เป็นเหยื่อหอมนะครับ ผมหอมหอมฟุ้งเลยนะครับ แต่ว่าสูตรสองนะครับ ก็จะเหมาะกับปลาคลองนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับผม
มาแล้วครับผมปลาตัวแรกของเรา เป็นปลากระมังตัวสวยๆเลยครับสุดยอดครับผมประเดิมประเดิมตัวแรก มาแล้วครับท่านผู้ชม นี่ดูปลานิล ดูไซส์โอ้ย ดูไซส์ดูไซส์อ้าย นี่ใหญ่มาก ครึ่งโลอ่ะตัวเนี้ย ปลาคลองธรรมชาติ อยู่ตกปลาสี่คูณร้อยครับ สุดยอด ใจ เนี่ยมีปลาใหญ่ มีแต่ไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ปลาหมอคางดำ โอ้ตัวยังกับปลานิลนะครับตัวใหญ่เลยเนี่ย ดูดิ เนี่ยถือว่า คือ ถ้าเป็นคลองแบบเนี้ย ถือว่าไซส์ใหญ่แล้วนะ เนี่ย มันอาจจะสู้แบบ เหมือนแบบเป็นน้ำก่อยน้ำเค็มไม่ได้นะครับ นี่ถือว่าใหญ่แหละ พี่ครับ พี่มีที่ช้อนไหมครับ ยืมที่ช้อนหน่อยได้ไหมครับ
อืม ก็ดูด้วยมึงระวังงูแล้วกัน
ต้องไปทางนู้นครับ มาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้มาใช้ใช้สอง อืม ใช่
นี่มาแล้ว ปลานวลจันทร์ครับ เกือบเกือบเกือบสองโลอ่ะ สุดยอดครับกินเบามากกินเหมือนกินเหมือนปลาเล็กอ่ะ เหยื่อตกปลาสี่คูณร้อยครับฝากไปด้วย ครับผมตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้ว นะ ปลาขึ้นดีมากนะปลาขึ้นอยู่หน้าเบ็ดเนี่ย เท่าที่เรามองเนี่ย เป็นฝูงปลานวลจันทร์ แน่นอนครับพอดูจากที่เราได้ตัวแรกขึ้นมานะครับ ปลานวลจันทร์แน่นอนแล้วมันก็ขึ้นวนเวียนวนเวียนนะอยู่อยู่แถวๆเนี้ย แต่มันก็ยังไม่เอานะมันกินไปเมื่อตอนนี้สิบเอ็ดโมงใช่ไหม กินไปเมื่อตอนสิบเอ็ดโมง มันก็ยังไม่เอานะยังไม่เอายังวนเวียนวนเวียนอ่ะว่ายวนขึ้นน้ำ มองเห็นตัวเลยอ่ะ ขึ้นมาม้วนน้ำเนี่ยเห็นเลยว่าคือปลานวลจันทร์ นะครับก็ แหม รอต่อไปนะครับเพราะว่ามันมีเวลาคือประเด็นนะ เรามีเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงนะ บ่ายสองครึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราก็ต้องเก็บเบ็ดแล้วนะครับ ก็อาจจะโดนนะเผื่ออาจจะโดนอีกนะครับผม ไปลุ้นไปติดตามรับชม ลุ้นไปด้วยกันครับ ขึ้นเยอะมากนะขึ้นเป็นฝูงเลย แต่ว่า มันยัง มันยังหาเหยื่อไม่เจอหาเบ็ดไม่เจอนะครับ น้ำมันขุ่นๆด้วยนะครับวันนี้วันนี้น้ำน้ำไม่ใสนะน้ำแบบ ออกแบบ สีออกเหมือนน้ำโคลนอะ จะว่าน้ำแดงก็ไม่ใช่นะถ้าเป็นน้ำแดงก็อีกแบบหนึ่งสีมันออกเหมือนน้ำโคลนๆหน่อยนะวันนี้ โอเคครับผมไปลุ้นกัน ครับมีเวลาอีกประมาณสองชั่วโมงครึ่ง ไป
เอาโกงแล้วนุ่น มีแต้มแล้ว
ไอ้นี่หรือเปล่าวะ
หนักแล้วหนักแล้ว
ไม่ใช่ดิ โอ้โหดึงอย่างนี้
ใช่ไหม
ปลาดูดดิ
ไม่ใช่หรอมั้ง
ขึ้นน้ำเหรอวะถ้าขึ้นน้ำอ่ะไม่ใช่แต่
ดีดบ้างไหม
ปลาดูดหรอวะ เฮ้ย เฮ้ยได้ลุ้นว่ะตัวนี้เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
ขาวขาวขาว
ขาวขาว
ขาวขาว
ขาว
มาจนได้เว้ย มาจนได้เว้ย
ที่ตับที่ตับ
ย้อนย้อนย้อน
เร็วเร็วเร็ว
ย้อนย้อน
ไหนอ่ะ ไหนตับอ่ะ
ย้อนย้อน โอ้โห เร็วเร็วเร็วลงให้หน่อย เร็ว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 
โอ้ยยากหมดเลย
ได้ไหม ลงได้ไหม ลงได้ไหม จึ๊บจึ๊บ จึ๊บโอเค อย่ายกอย่างนั้นอย่ายกอย่างนั้นยกตรงๆยกตรงๆอ่านั่นแหละ มามามาโอเค จับขึ้นมาครับ
หนักหนัก
จับขึ้นมา
ได้คลิปอยู่ได้คลิปอยู่ เอ้ย รอตั้งนาน
โอ้โหรอสองชั่วโมง สุดยอด โอ้ตัวนี้อ้วนปักเลยอะ
มา อ่อนเยือบเยือบปันนั่นเนาะ
กินเนี่ยถ้ากินแบบเนี้ยสงสัยได้สองอย่างเลยอะปลาดู นี่ครับ ตัวนี้สองโลกว่าแน่นอน ตัวนี้หนักเลยสองโลกว่าแน่ๆอ่ะ นี่ครับสุดยอดโอ้โห ฝูงเนี่ยมันขึ้นอยู่ตรงหน้าเบ็ดที่เราตีเนี่ยแหละมัน มันไม่หนีไปไหนนะ แต่ว่า มันกินห่างจากตัวที่ได้อะ เกือบสามชั่วโมงอะ ฮะ สามสี่ชั่วโมงอะ โอ้โหตัวแรกได้ตอนกี่โมงนะประมาณสิบเอ็ดโมง ตอนนี้ก็ บ่ายสองแล้วนะครับ นี่ อวนตับ ปลานวลจันทร์ครับเหยื่อตกปลาสี่คูณร้อย ฝากไว้ด้วย โอ้โหนึกว่าจะไม่ได้ตัวซะแล้ว ฝูงขึ้นแต่มันไม่กิน
เฮ้ยเฮ้ยนนนน
ให้ดูนน
มีลุ้นแล้วเนี่ย น่ะ
ไม่ใช่ดิ
ฮะ
ปลานิลเหรอ
เปิดนินปนิน
ล่อสักโกงจ้ะ
เออ
นินเว้ย
เออ
ไอ้นี่ล่อมันหมูวะ
เออ
นี่จะได้ตามคำขอจริงเหรอ นี่ครับ นินตัวงามเลยใช้ได้ฝ่ามือฝ่ามือ
รอมัน
อ่ะสุดยอดครับ มาด้วยกันแต่มันอยู่คนเดียวยังไงไม่รู้อะ <laughs> รู้สึก รู้สึกแบบนั้น มาด้วยกันเหมือนจะมันอยู่คนเดียวยังไงไม่รู้
มันหมูมาใส่ เดี๋ยวลงไปขาดโต๊ะแล้วเอาเอาเอาเมียการอีก โอ้โห นั่น
ไม่ใช่
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ย โอ้
มันนิน
ปนินเหรอ
เอาเว้ย
โอ้
มันนิน
สวยว่ะ
ขยันได้ปลานิลจริงปะ
เออ
พ่ออย่าไปบังมัน
นินปนิน
โอ
เฮ้ย้
เอ้ปลานิลอีกแล้ว
นี่
สวยเลยอะ
นี่ตามคำพูดเลยนะเนี่ย
นินสอง
นินสองนนจันหนึ่ง โอ้โห นี่ครับมาอีกหนึ่งตัว จะได้ สวยเลย ตัวเนี้ย ขอ ขอเทวดาเขาไว้ว่า อ่าตั้งแต่บ่ายอ่ะขอนนจันอีกหนึ่งปันนินอีกสอง ได้ตามคาดหมดเลย อ่ะสุดยอดเหยื่อตกปลาสี่คูณร้อยครับ
ขอบคุณพระเจ้า
เออ ได้ตามคาดหมดเลย มาดูผลงานวันนี้ครับก็เป็นที่น่าพอใจ ครับปลานวลจันทร์นะครับ ไซส์ก็เนี่ย รองเท้าเบอร์สี่สิบห้า นะครับตรงนี้ รองเท้าเบอร์สี่สิบห้าเดี๋ยวเทียบจะไม่เห็นกัน นี่ครับประมาณนี้เลยนะครับผลงานวันนี้ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเหยื่อตกปลาสี่คูณร้อยนะครับใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ปลาคลองปลาธรรมชาตินะมีหมดครับ เหยื่อ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปเวลาผมลง คลิปใหม่ๆให้ชมนะครับ โอเคครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ